มีการเตรียมพร้อมจัดตั้งโรงพยาบาลสนามด้วยการนำเตียงกระดาษที่นอนอุปกรณ์ต่างๆนะคะติดตั้งกันภายในอาคารลิปตะพันลบฮอลล์ภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาอำเภอเมืองนครราชสีมาซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามแห่งที่สองของจังหวัดรองรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยงใน หก จังหวัดค่ะโดยโรงพยาบาลสนามแห่งที่สองนี้มีเตียงรองรับได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เตียงมีบุคลากรจากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาและทีมจากโรงพยาบาลต่างอำเภอสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาดูแลผู้ป่วย วางแผนกันว่าหากผู้ป่วยล้นจากโรงพยาบาลหลักและโรงพยาบาลสนามแห่งแรก โรงพยาบาลสนามแห่งแรกเต็มก็พร้อมที่จะเปิดโรงพยาบาลสนามแห่งที่สองทันที ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นฝ่ายปกครองตำรวจและอสมตั้งด่านตรวจคัดกรองที่อำเภอบ้านไผ่ ด่านตรวจนี้จะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะจากการสอบถามส่วนใหญ่เดินทางกลับมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หก จังหวัดรวมถึงจังหวัดทางภาคตะวันออกหลังพบว่าสถานประกอบการหลายแห่งห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานข้ามจังหวัดทำให้แรงงานกลุ่มนี้ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนา จังหวัดขอนแก่นจะตั้งด่านตรวจคัดกรอง สอง จุดก็คือที่อำเภอบ้านไผ่และอำเภอชุมแพเพื่อป้องกันการเคลื่อนย้ายแรงงานกลับเข้าพื้นที่โดยไม่แจ้งกับทางจังหวัดค่ะ